สวัสดีค่ะ รักลูก Flood Care ค่ะ ตอนนี้ค่ะเจี๊ยบยืนอยู่ตรงหน้าสวนจตุจักรนะคะ เมื่อสักครู่นี้เจี๊ยบนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินมาจากสุทธิสารเพื่อมาลงสถานีจตุจักรเพื่อที่จะพาคุณผู้ชมไปแยกรัชโยธินนะคะ ปกติค่ะตรงนี้ค่ะก็จะมีการ เดินทางได้หลายช่องทางก็คือมีทั้งรถไฟฟ้าใต้ดิน รถไฟฟ้า BTS แล้วก็ขนส่งมวลชนต่างๆ แต่ณขณะนี้นะคะระดับน้ำค่อนข้างสูงค่ะ ก็จะสังเกตเห็นได้ว่าก็จะมีรถขนาดใหญ่ค่อนข้างสูงที่สามารถวิ่งได้รวมถึงรถทหารนะคะ
Kids, they were in love. But both their parents now they couldn't understand. But Annie's old man.
สวัสดีค่ะ ขอคุยด้วยนิดนึงกำลังจะไปไหนกันคะ
ไปตึกโบเบครับ
ไปทำงานหรือว่าอะไรคะ
ไปทำงานครับ
มาจากไหนกันคะ
ไปหาลูกค้า จริงๆแล้วเราอ้อมไปหลายที่
ค่ะ
<laughs> ก็เริ่มจากถนนพระราม2 นะครับ
อืม
แล้วก็มาจบที่พระราม4แล้วก็นั่งรถไฟฟ้าต่อมาที่ BTS ใต้ดิน ตอนนี้อยู่ที่สวนจตุจักร <laughs> แล้วก็กำลังย้อนกลับไปที่โบเบ
อ๋อ
<laughs> ครับผม
การเดินทางลำบากไหมคะพี่ตอนนี้
อุปสรรคเรื่องน้ำ
นะ มันต้องอ้อมไปอ้อมมาเนาะ
<laughs> หลักๆต้องอ้อมไปอ้อมมาครับ ก็หลีกเลี่ยงไปเรื่อย แต่ก็ยังพอเดินทางได้ครับ
แล้วเห็นมีเด็กๆมาด้วยนี่เด็กๆกลัวไหมลูก กลัวน้ำท่วมไหมลูก พูดสิคะลูก
ไม่กลัว
นายตัวเล็กขอคุยหน่อยสิ
ไหน
เห็นน้ำท่วมแล้วเป็นไงบ้างลูก สนุกไหมกลัวไหมคะ ไม่กลัว
น้ำท่วมเหมือนอะไร
เหมือนอะไรคะ
หนูได้
เหมือนทะเล โอ้ หนูกำลังจะไปไหนลูก
หนูกำลังไปแต่หมอที่อื่น
ไปเดอะมอลล์ที่อื่น มาอยู่ที่สวนจตุจักร เคยลุยน้ำยังลูก เคยลุยน้ำยังเนี่ย
หนูเคยลุยน้ำที่เด็กตอนเด็กๆ
ตอนเด็กๆ ตอนนี้โตเป็นสาวแล้วค่ะ เคยลุยตอนเด็กๆ เนี่ยเห็นไหมว่าเนี่ย ตรงเนี้ยเขาทำอะไรกันอยู่อ่ะ มันเป็นถนนหรือมันเป็นแม่น้ำหรือเป็นทะเลหนูรู้ปะ
น้ำท่วมน้ำท่วม
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
สะพานใหม่เลยครับสะพานใหม่เลย
ไปด้วย
สะพานใหม่ครับสะพานใหม่ สะพานใหม่ครับ
ไปเมเจอร์ได้ใช่ไหมคะพี่ ค่ะ ไปด้วยค่ะ
Run, Johnny, run, take Annie by the hand. Her father's crazy and he doesn't understand. You're black, she's white, and they say it isn't right. Run, Johnny, run, now you're Running for your life. Annie and Johnny, two kids, they were in love. But both their parents now.
ตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมเจี๊ยบก็เดินทางมาถึงแยกรัชโยธินแล้วค่ะ ตรงนี้นะคะจะสังเกตได้ว่าจะมีประชาชนพลุกพล่านมากเลยเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่สามารถเปลี่ยนเส้นทางได้นะคะเมื่อสักครู่นี้เรานั่งรถเอกชนมาเพื่อลงตรงนี้นะคะ จะสังเกตว่าทางด้านนู้นนะคะจะมีรถทหารแล้วก็รถบริการที่จะไปส่งประชาชนที่อยู่แถว บางเขนเสนาทางนู้นสามารถไปได้แล้วก็เส้นนี้นะคะ จะไปประชานุกูลวงสว่างก็สามารถไปได้เช่นกัน เดี๋ยวเราจะกลับไปที่ แยกประชานุกูลโดยใช้รถคันนี้ค่ะ ระดับน้ำตรงนี้ค่อนข้างจะลึกมากเลยค่ะ เลยหัวเข่ามาเยอะเลยค่ะ ยิ่งเดินมา <laughs> ยิ่งลึกขึ้นเรื่อยๆ โอ้โหเกือบถึงโคนขาเลยค่ะ มีประชาชน เดินทางไปกับเราเยอะเลยค่ะ 1 2 3ขอบคุณค่ะ ไป เร็ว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  เมื่อกี้ค่ะเราอาศัยรถทหารลง มาลงตรงแยกประชานุกูล เดินต่อไปอีกนิดนึงก็จะถึงออฟฟิศเราแล้วค่ะไป เปียกหมดเลยอ่ะ คังด้วยคังคัง คัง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 ไปหมดเลย พระอาทิตย์จะตกดินแล้วค่ะ เหนื่อยมาก คุณผู้ชมคะตอนนี้เจี๊ยบกลับมาถึงที่สถานีรักลูก Family Channel เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะจากการโบกรถหลายๆต่อกลับมาถึงที่นี่ค่อนข้างจะใช้เวลานานพอสมควรนะคะจากที่เราพาคุณผู้ชมไปดูเส้นทางการเดินทางสำหรับคนที่ยังต้องทำงานคนที่ยังต้องทำมาหากินนะคะยังต้องใช้เส้นทางในการสัญจรอยู่มันค่อนข้างที่จะ ทุลักทุเลนะคะอาจจะถึงไม่ถึงกับลำบากมากแต่แค่สถานที่ที่เราพาไปนั้นยังเป็นสถานที่เป็นช่วงระยะทางใกล้ๆแต่ยังมีคนอีกกลุ่มหนึ่งค่ะที่จะต้องเดินทางสถานที่ที่ระยะทางไกลออกไปรักลูก Family Channel ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะและนี่ค่ะก็เป็นบรรยากาศที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมกับรักลูก Flood Care นะคะขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนสู้ต่อไปรักลูก Family Channel สวัสดีค่ะ
ด้วยความปรารถนาดีจาก รักลูก Flood Care